สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่แหล่งเพาะพันธุ์ไก่พันธุ์ไข่นะครับ อยู่ที่ตำบลบ้านถิ่นอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ ซึ่งที่นี่นี่เองนะครับ ได้ทำการเพาะพันธุ์ไก่พันธุ์ไข่หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่โรสแดงนะครับ โรสขาว ไก่บาพีมัดร็อก และไก่ไลท์ซักเซสนะครับ ซึ่งที่นี่ได้ทำการเพาะเลี้ยงเพื่อจำหน่ายลูกไก่แล้วก็ไข่มีเชื้อนะครับนี่ครับด้านหลังผมนะครับ ตรงจุดนี้ที่อยู่จะเป็นจุดปล่อยไก่รุ่นนะครับ แล้วก็เก็บไข่เอาไว้จำหน่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศภายในฟาร์มนะครับ แล้วก็พาไปรู้จักกับเจ้าของฟาร์มที่นี่นะครับ ไปกันเลยครับ พี่แก่นสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม พี่แก่นทำอะไรอยู่ครับ
อันนั้นเอาฟ้า
อ๋อ
ทลายโจรให้ไก่
นี่ครับฟ้าทลายโจร เตรียมหั่นให้ไก่กิน
ครับ
เอาไว้ป้องกันอะไรครับ
ไข้หวัดครับ
อ๋อ ป้องกันไข้หวัดได้
ไข้หวัด
ฟ้าทลายโจรเป็นสมุนไพรธรรมชาติ
ครับ ครับใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวตามไปดูพี่แก่นว่ามีกรรมวิธีทำอะไรบ้าง
จริงๆให้
อ๋อ ให้กินสดเลยครับ ไม่ต้องผสมอาหารไม่ต้องอะไรเลยกินสดๆเลย ที่นี่เลี้ยงอะไรบ้างครับ พี่แก่นครับ
มีไก่ไข่พันธุ์ไทยบาบาพิมัตล็อก แล้วก็โรส ไอแลนด์เลสแล้วก็
อ๋อ โอ้หลายพันนะ
โรสขาวครับ
รถขาวอ๋อ
แล้วก็ซักเซส
ไลท์ซักเซส
ครับ
เดี๋ยวครับ อ๋อให้กินสดๆแบบนี้เลยเหรอครับ อืม
ช่วยป้องกันหวัด
ก็ถือเป็นวิถีชาวบ้านนะครับ ฟ้าทลายโจรนะครับ กรงนี้คือพันธุ์อะไรครับ
รถไอแลนด์ไว้ รถขาวครับ
อ๋ออันนี้เรียกว่าโรสขาวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ก็ถือเป็นไก่พันธุ์ไข่อีกชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
เป็น เป็นไก่พันไข่
อืม เดี๋ยวไปดูอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ ไอตัวลายลายตัวนี้ไม่รู้เป็นพันธุ์อะไร
อันนี้บิดเอง ลูกผสม
อ๋อนี่เป็นลูกผสมบีดเอง เดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายแป๊บหนึ่ง อันนี้บีดจากพันธุ์อะไรครับ
รุ่นรุ่นแรกบิดจากแม่ไก่ไข่อีซ่าบาวกับพ่อไก่ดำภูพาน
อืม
ได้ตัวเมียมาแล้วก็บิดกับพ่อไทยบาได้เป็น แม่ตัวละลาย แต่แม่ตัวละลายนี่คือจุดเด่นคือ ไม่ต้องเลี้ยงอาหาร อาหารไก่ไข่คือเราเลี้ยงอาหารไก่พื้นเมืองก็ไข่
ก็สามารถไข่ได้
ไข่แล้วก็
เหมือน
ฟองฟองไข่อ่ะใหญ่
มีขนาดใหญ่อ๋อ
ใหญ่
จากการทดลองที่ทำมา
ใช่ ใช่แล้วทนทนต่อโรค
อืมอืมอืมแล้วกรงนี้ล่ะครับกรงนี้พันธุ์อะไรครับเนี่ย
ไทยไทยไทยบาร์เหมือนกันครับ
อันนี้ไทยบาร์
ไทยบาร์
แล้วกรงนี้ล่ะครับคล้ายๆไทยบาร์เลย
อันนี้เป็นไก่ไข่ไลท์สักเซส
อ๋อนี่คือ Light Success เดี๋ยวพามาดู Light Success นะครับเพื่อนๆ อืม ก็สวยนะครับเนาะเลี้ยงสวยงามก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
Light Success แล้วการจำหน่ายของที่นี่ล่ะครับ คือที่นี่จำหน่ายอะไรบ้างครับ
จำหน่ายลูกไก่ครับ ลูกไก่กับ ไข่ไข่เชื้อครับ
อืมไข่มีเชื้อแล้วก็ลูกไก่นะครับลูกไก่นี่จำหน่ายกี่วันครับถึงจะ
ก็แล้วแต่รุ่นนะครับส่วนส่วนใหญ่ก็จะสามสัปดาห์ขึ้นไปครับ
แล้วแต่รุ่น ในระหว่างสามสัปดาห์ขึ้นไปอ๋อจำหน่ายตัวละเท่าไหร่ครับ
ครับ มันแล้วแต่สายสายพันธุ์นะครับ
แล้วแต่สายพันธุ์ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวรบกวนพี่แก่นพาไปดูอีกโซนหนึ่งเนาะ
ครับ ครับได้ครับได้
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันอีกโซนหนึ่งเลยครับเพื่อนๆ อันนี้คือเราก็เพาะ
ใช่ครับใช่ใช่ เพาะแล้วก็บิดเอง
ปล่อย อ๋อปล่อยปล่อยตัวผู้ไหมครับด้านด้านนอกเนี่ยครับ
ตัวตัวตัวถ้าถ้าเราเลี้ยงเก็บไข่เราจะไม่เอาตัวตัวผู้มาเพราะ
อ๋อ
เพราะไข่มันจะเก็บไว้ได้ไม่นาน
ครับอันนี้คือเลี้ยงเก็บไข่
ครับ
อ๋อ แล้ว เล้า เล้าตรงนี้ล่ะครับคือเล้าอะไรครับ
อันนี้ก็เป็น นั่นบิดอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก่นลองเปิดดูนะ
ก็ลอง ผสมสายพันธุ์ดูหลายๆสายพันธุ์
ก็เป็นการผสม หลายๆสายพันธุ์เข้ารวมกันใช่ไหมครับ
ใช่
เล้านี้มีการผสมอะไรไว้บ้างครับ
อันนี้ มีพ่อพ่อพ่อจะเป็นบาพิมัตล็อก
อืม
แล้ว แล้วตัวตัวเมียเนี่ยจะเป็น ลูก ผสมบิดมาสองรุ่นแล้ว
ก็เป็นการทดลองดูว่า
ใช่ใช่ใช่
สายพันธุ์เขาเนี่ยจะ กินอาหาร ระหว่างกินอาหารกับไข่ จะจะจะลงตัวมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมครับ
ใช่
เล้านี้แหละครับ
แล้วนี่ก็บิด แต่ใช้พ่อเป็นพ่อรถขาว
อืม เล้านี้ พ่อเป็นรถขาว แม่ละครับ
แม่เป็นลูกผสม บิดมาสองรุ่นเหมือนกัน
ครับอ๋อก็คือโซนนี้จะเป็นการทดลองการผสมข้ามสายใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
อืม ก็ง่ายๆเลยนะครับ เลี้ยงนะครับข้างล่างก็ปูแกบนะครับปูพื้นด้วยแกบ ตรงนี้ก็น้ำนะครับน้ำก็ใส่เปลทิ้งไว้นะครับ ตรงนู้นก็เป็นรังให้เขาไข่นะครับขึ้นไข่ ก็ง่ายๆครับ สู่ที่นี่การเพาะ พ่อพันธุ์หนึ่งตัวเนี่ยพี่แก่นใช้ ใช้แม่พันธุ์กี่ตัวครับ
แม่ แม่พันธุ์สี่ถึงห้าตัวครับ
เต็มที่ได้สี่ถึงห้าตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
อย่างอย่างดีก็สี่สี่ตัวนี่กำลังดีอะ
ครับสี่ตัวกำลังดีนะครับเพื่อนๆ แล้วกรงสุดท้ายนะครับกรงสุดท้าย
เป็นสักเซสไลท์สักเซส
ไลท์ซักเซส นี่อันนี้เป็น Light Success
กับ
แล้วมีสีดำด้วยนี่คือคืออะไรครับ
สีดำนี่คือ Black Australorp
อืม ก็เอามาลองข้ามสายพันธุ์เหมือนกันใช่ไหมครับ
พอพอพอดีตัวตัวผู้มันตาย
อ๋อ ตัวผู้ตายเลยเอามาปล่อยไว้ตรงนี้ก็เอาไว้ก่อน ก็สวยครับ Light Success นี่ก็สวยงามมากเลยครับ ก็นี่ครับอาหารที่ใช้เป็นอาหารอะไรครับ
อาหารไก่ไข่อะครับนะ
อาหารไก่ไข่ทั่วไปเนาะ
ครับใช่
ยี่ยี่ห้ออะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
โอ้ ก็นี่ครับไม่ไม่จำกัดยี่ห้อนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นพันธุ์รถแดงกับไทยบาร์ใช่ไหมครับ
รถแดงกับไทยบาร์
อ๋อ อายุประมาณกี่วันครับรุ่นนี้ครับ
อันนี้สามสัปดาห์
สามสัปดาห์นะครับ รุ่นสามสัปดาห์นี้ทาง ทางฟาร์มพี่แก่นจำหน่ายตัวละเท่าไหร่ครับ
ตัวละ เก้าสิบบาทครับ
เก้าสิบบาทก็คือไทยบาร์กับ รถแดงราคาเท่ากันไหมครับ
รถรถแดงนี่มันจะเป็นรถรถแดงไทยผมก็จำหน่ายตัวละแปดสิบถ้าเป็นรถแดง
อ๋อรถแดงตัวละแปดสิบส่วนไทยบาร์ก็
ตัวเก้าสิบบาท
ตัวเก้าสิบบาท ส่วน กรงอนุบาลก็ ล้อม ล้อมทึบแล้วก็เปิดโล่งด้านบนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ใส่ตะข่ายฟ้ากันยุงนะครับ ตอนก็คือต้องเปิดหลอดไฟใช่ไหมครับ
กลางคืนเนี่ยเปิดครับ
อ๋อ
กลางกลางคืนเนี่ยเปิดถ้าอา อากาศ เย็นๆก็เปิดให้ลูกไก่
แล้วกรงนี้ล่ะครับ
กรงนี้เป็นโรสออสกับนั่น
สีดำๆนะใช่ไหมครับ
ใช่
กรงนี้ก็อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สามสัปดาห์เหมือนกัน
สามสัปดาห์เหมือนกัน ก็คือทั้งสองกรงนี่ทั้งสองกรงนี่คืออยู่ในระหว่างพร้อมจำหน่ายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับก็คือยังไม่มีใครจอง
ยังครับ
อ๋อครับ เนี่ยครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ลูกไก่นะครับไม่ว่าจะเป็นโรสไทยบาร์ บาพีมัดล็อกสนใจก็ ทักทายมาหาคุณแก่นได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ด้านล่างคลิปให้นะครับ นอกจากไก่พันธุ์ไข่ต่างๆแล้วผมเห็นมีไก่งวงด้วย
มีครับ
ไก่งวงนี่ก็ขายใช่ไหมครับ
ขายลูกมันครับ
อ๋อขายลูกไก่ตอนนี้มีลูกไก่ไหมครับ
ตอนนี้ยังนะครับ
อ๋อหมดชุด
ครับ
โอเคครับหมดชุด
ชุด กำลังสด
แล้วถ้าถ้าเกิดจำหน่ายในลูกลูกไก่งวงนี่จำหน่ายราคาเท่าไหร่ครับ
เดือนละร้อยบาทครับ
ขายเป็นขายเป็นเดือนใช่ไหมครับอ๋อเดือนละหนึ่งร้อยบาท
ใช่
ถ้าสองเดือนก็สองร้อย
ใช่
อ๋อ แล้วเพศล่ะครับหรือว่าราคาเท่ากันหมด
ก็คือถ้าเป็นไก่งวงนี่คือคาเพศครับ
คะเพศอ๋อก็คือเราจะระบุเพศไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่เพราะอายุเขายังน้อยเนาะ
ใช่ใช่
โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับฟาร์มไก่พันไข่นะครับ ของพี่แก่นนะครับก็ที่นี่นะครับก็จะมีการเลี้ยงไก่พันไข่หลากหลายชนิดนะครับ จะมีการจำหน่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่แล้วก็ลูกไก่นะครับเดี๋ยวขอทบทวนรายละเอียดอีกครั้งนะครับที่นี่มี สายพันธุ์อะไรบ้างครับที่ที่ทางฟาร์มเขาจำหน่ายครับ
มีไทยบา
ไทยบาร์นะครับ
บาพิมัตล็อก
อ่าครับแล้วก็
แล้วรถ
โรสขาวโรสแดง
รถ ขาว รถแดง
แล้วก็
ซัดเซต
ซักเซสแล้วก็มีไก่งวงด้วยนะครับอ่าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับสายพันธุ์ไก่พันธุ์ไข่นานาชนิดนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อของพี่แก่นไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็ใต้ช่องแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับยังไงต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับโกรทฮอร์โมนและบำรุงเซลล์นะครับก็ขอมอบผลิตภัณฑ์ไว้ให้พี่แก่นใช้บำรุงไก่พันธุ์ไข่ในฟาร์มนะครับเพราะว่า
ครับ
โกรทฮอร์โมนนะครับจะเป็นกรดอะมิโนแล้วก็แร่ธาตุวิตามินต่างๆนะครับสำหรับบำรุงพ่อแม่พันธุ์นะครับทำให้ไก่พันธุ์ไข่ได้ไข่ดกนะครับไข่ปริมาณไข่ก็จะไข่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่แก่นด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ